สวัสดีค่ะ ผู้เฒ่ามาวัด แม่ออกพ่อออก เห็นบ่เพิ่นก็สิกวาดถนนกวาดนั่นกวาดนี่ ผู้ที่ว่าเพิ่นพอไปได้แข็งแรงได้ อันนี้เราก็เอิ้นว่าการมาวัดบ่ กวาด ตาดกวาดหยัง บางยายจิตจั่งซี้ก็สิล้างถ้วยล้างจานกวาดนั่นกวาดนี่ บางยายเพิ่นก็สิเฮ็ดดอกไม้เฮ็ดหยังรดต้นไม้จั่งกลับ อย่าลืมเด้อค่ะเด้อ ถ้าอยากอนุรักษ์ศาสนาให้เข้าวัดใกล้บ้าน พระเพิ่นเป็นเนื้อนาบุญเราช่วยช่วยเพราะว่าวัดเราสิบ่ได้เหงา บ่ เพิ่นก็มากวาดมาถู พอยายจิตก็มาจัดอาหาร จัดอาหารแล้วก็ล้างถ้วยล้างจาน เป็นภาพที่ เอ่อ คง คงสภาพสมัยก่อนไว้ แต่ว่าถ้ารุ่นนี้เบิดก็ยากอยู่นะ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมี มีแต่รุ่นนี้ล่ะ มีแต่รุ่นเฒ่าเฒ่า ศาสนาเราสิอยู่ได้ต้อง เข้าวัดใกล้บ้านเด้อค่ะเด้อ บ่ต้องไปอยู่หม้องใด เข้าวัดใกล้บ้านเรานั่นล่ะ ไผอยู่หม้องใดก็อยู่หม้องนั้น วัดมันสิบ่ได้ร้าง มีเนื้อนาบุญหม้องใดเราก็เข้าหม้องหั้นล่ะ เพราะว่าเพิ่น อ่า บทสวดบทเดียวกันเบิด มันอยู่ที่ว่าเรายึดติด เราอย่าไปยึดติดตัวบุคคล เดี๋ยวนี้พากันยึดตัวติดตัวบุคคล เพราะวัดใดที่มีคนไปสิหลายมากเลย เดี๋ยวนี้ ไป เอ่อ อยู่หม้องเดียว เราได้เทิงเสียเงินเทิงเสียหยังเดะ คันเราอยู่วัดใกล้บ้าน พย พยายามพากันอนุรักษ์ วันพระอย่าได้ขาด วันพระก็อาทิตย์หนึ่งพาลูกพาหลานไปเทื่อหนึ่งก็ยังดี มาแล้วมาเก็บกวาดจั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้าง มื้อนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็แค่นี้ค่ะ